เรารับก่อน
เออรับก่อนมันไม่ได้ให้เลือกที่อะไรมันอยากจะซ้อมบุก
มันยังจะซ้อมอีกเหรอวะ
อันนี้แข่งหรือซ้อม
แข่งไอ้สัตว์
เยี่ยมหัวครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเออช่างแม่งกูพูดผิดเอง
กดตัวใหม่
กูเล่นอะไรอะ
ตัวใหม่เลยตัวใหม่
ตัวใหม่มันมาแล้วเหรอ
เออแล้วด่านใหม่เขาให้แข่งปะยังเนาะ
ยังหรอกไอ้เหี้ย
ปวดหัว
ไอ้บอกยังหรอ
มันยังไม่มันยังไม่ใช่มันยังไม่ไอ้นี่เลยมันยังไม่สมดุลเลยไม่ใช่เหรอใช่ปะ
แรงมาแล้ววะ
แรงมาแล้วเห็นมีคนกดเจอเมื่อเช้า
จะเล่นเจอแต่อะไรกับ
เพิ่งมาวันนี้เลย
ลูกวิเจมเล่นตัวอะไรอะ
โอมินอยู่แล้วเฮ้ย อะไรอะไรอะไรดูดิไอ้แมว
เขาเปิดปะ
อะไรวะไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไฟหน้าเอกูด้วย
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า
เจ็ดว่ะ
ไอ้
เอาตัวอะไรดี
เจมส์เนี่ย
เอาแฟดมาก็ได้มั้ง
82
ก็ได้หมดอ่ะ
แต่กูยังไม่ได้ไอ้นี่เลยเว้ยกูยังไม่ได้อะไรวะกูยังไม่ได้ไอ้นี่ของมึงนะเว้ยไอ้ที่คนนั้นยังไม่ได้ไปคุยเรื่องของกูเลย แต่ว่าเดี๋ยวดูดิเข้าใจกูพูดปะงงปะเนี่ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เออ
ไม่ได้คุยว่า
เออยังไม่ได้คุยตอนนี้ยังไม่ได้
ใช่ปะ
เออบอกไปเรียบร้อยรับกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวดูดิถ้าอาการไม่ไหวมันจะเด้งกูมาเองแสดงว่าใช่แล้วเจม
ใช่เว้ยเหี้ยไม่เป็นเรื่องจริง
ไม่ใช่ไอ้สัตว์มันไม่มีทางเด้งหรอกมึงดูมันยังไม่เด้งมึงเลย
เออกูไม่เอาไปเหี้ยอะไรเลยอะ
แหมเออแต่จริงแต่มันตอบมึงเร็วมากเลยนะ
ใครจะไปสู้พี่แมวได้อัพรูปใหม่ด้วยหล่อที่
อ่ะแล้วไม่ไลฟ์อ่ะไอ้สัตว์มึงไลฟ์ยังมึงไลฟ์กูถามก่อนมึงไลฟ์ไม่มึงหุบทุกคนเลยมึงไลฟ์ยังไอ้เหี้ยกูถาม
ยัง
ไอ้สัตว์
มึงอะไรเพื่อนกูเหรอ
เย็นแม่เอ้ยเลิกแข่งมากูออกเลยไอ้เหี้ย มึงไลฟ์เลย
ไม่แข่งแล้ว
ไม่ไอ้เหี้ยถ้าไม่พูดกูก็ยังไม่รู้นะว่ามันไม่นี่เด้อ
แค่นั้นกูไม่เห็นจริงไอ้แมว
เออกูเข้าใจไม่เป็นไรถ้าดูอย่างซาไม่ใช่เออถ้าเห็นแบบซาร้อนไอ้ซาร้อนมึงจบแล้วนี้มึงไปกดเลยนะมึงไปกดเลยฉุน
เฮ้ยกดเลยไม่ได้กดไปที
กดบันทึกอีกโอ้โหมึงไม่ไลฟ์เลย
ไฟ
มึงคอมเมนต์ด้วยนะ
เฮ้ยกูบอกกูเปิดมือถือ
ไม่ไอไฟกูบอกให้มึงไฟเฮีย
ไปไหนอะ
ไฟ
อ๋อไปที่เดิมมาละ
เออ
เออไม่ต้องเก่งตอนนี้มันไม่เก่งมันยศโกกูดันเลยอันนี้จริง
สองตัว
ๆดันหน้ารายการเล่นเลย
อ้าวสมองไม่หมดนะกูได้แล้ว
เห็นว่ามันไม่เก่งมันไม่เก่ง
ได้หนีไอ้เหี้ยหนีไปแล้ว
มันไม่เก่งมันไม่เก่ง
ไปมา
มาไหนมากลางเหรอ
มาหน้า
กูได้ยินอยู่แถวๆนั้น
มันยิงยักมันยิงยักไอ้อิงมาดิ
ร้อย
หมดเลย
หมดไอ้เหี้ยหมด
อยู่สายตัวอยู่สายตัวยิงให้หน่อย
เจมไปเจม
ยิงเฮ้ยจะเอะแล้วโอ้โหวิ่งไอ้เหี้ยไม่ ช็อตท้ายนี่เวอร์จริงไอ้เหี้ยช็อตที่กูร้องอะ เวอร์จัดเลย
ไก่อะโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยซาลอสมึงกดเถอะเออกูจะให้มึงด่ากูได้ทั้งเกมเลยถ้ามึงกดอะเออแค่นั้นแหละ
ได้เลยครับ
ไอ้เหี้ยมีหน้ามันนิ่งอีกหล่อเท่แล้วก็นี่
กูเห็นแล้วกูไม่กด
แน่หมดแล้ว
มึงเห็นเพื่อนกูเป็นอะไรวะซารอส
เออแต่
เฮ้ย กูพูดตามจริงกูเห็นคนแรกเลยแต่กูยังไม่ได้กด
เพื่อนกูมึงไม่มีนมอ่ะ
กูเห็นคนแรกเลย
มึงไม่กดด้วยเหรอ
ไม่แต่เหี้ยเจมแม่งกดผู้หญิงกูเห็นอยู่ไอ้สัตว์แต่ไม่กดกู
อุ้ย อุ้ย
ที่มันยืนทำยี่อะไรวะ
โทษเนาะ สี่ตัว
เก็บแสบเล็กน้อย
ต้องถอยได้นะ
ว่าอย่างเมื่อกี้มันเบื่ออยู่เหี้ย
พอแล้วเมื่อกี้แมวไม่มีเบอร์
กูรอให้ก่อนเนี่ย
ตัวหนึ่งหลังกล่องนี้
เฮียปืน
เอแหละ
แม่งซื้อ
หายไอ้สัส
ไอเศษในเป็ดนะ ผีวะเออ
กูจะไม่พี
เสียงตีนมาเสียงเออเบสกูเบส
บีเคลียร์นะ เออมึงไม่ต้องพีคเลยอิงมึงนิ่งเลย
เฮีย มันโดนกูปืนโพกแล้วมันถอยวะ
AD AD
เอ้ยมาวะ
นั่นสมองกูอ่ะ
ไออิงเนี่ยไว้ได้ไว้ไออิงเนี่ยไว้
ไม่ต้องมันนิ่งเลย
มันต้องพีเว้ย
นิ่งเลย ได้ฟรี
รอเลย
ปวดอีกตัวหนึ่ง โอเมนเจ็บน่าจะให้เสกอยู่
จะเล่นช้าไปไหน
บีเคลียร์นะไอ้เจมส์กูส่องอยู่นะ
กูดูมิดอยู่
เออ
มันมืดกู
รออะไรไงก็เข้าเอ
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว
ไอ้อิงปล่อยเลย
เอ้ยมัน
ปล่อยไม่ได้หรอ
อ่ะสวย
อ่ะ
ปล่อยไม่ได้มันวาร์ปมา
เอ้ยไอ้โน่แอบมุมตายไปแอบมุมตายไป
88ตัวนึง
แอบมุมตายไปเลย
มันได้ปืนกูนะ
30 seconds left.
ว่ามันจะ rotate ปะ
มึงไปดูบีไป
แมว
มีเสียงนะเอกลับมา
เอ้ยโน่มุมตายเลยมุมตายเลย
ปล่อยโดนปล่อยโดนยิงโดนได้หน่อยดิ ยิงโดนได้หน่อย
ยิงได้แต่กล้องแบบนึงแต่ยิงโดน โอ้มันไม่วางอ่ะเนี่ย
มาแล้วจะมาแล้ว
ไม่เหรอ
ถ้าไม่เข้าต้องเข้าแล้ว
มาแล้วมาเสียงอยู่
อ่ะโน่ใจเย็นเอาเลย วิ ไปวางไม่ทันแล้ว
เพื่อนเพื่อน
วางไม่ทันแล้ว
เพื่อน
เฮ้ยเอ้ย
แต่ก็พี่
ไม่เมื่อกี้กูแอบ
เก็บปืนให้หน่อยเก็บปืนหน่อยปืนอยู่ซ้ายซ้ายนั่น ไม่ทันละ
ไม่มีใครเก็บเลยเฮียไอ้แมวโดนมือเก็บ
ไม่กูพูดผิดเดี๋ยวมันอยู่นั่น ไม่ยิงกูคมอีกไอ้เหี้ยโดนหัวกู
ไม่กูยิงไม่โดนสองนัดแรกตอนรีเลยไม่งั้นมันตายแล้ว
แต่คนเล่นไม่เก่งมักจะเล่นปืนปาดโหดด้วย
มันเดินแบบไม่คิดอะไร
รอยเฮียอะไรก็มันเดินอย่างเดียวไอเว้ย
เออ
มันเดิน
แมนแบบโปรเพลเยอร์
มันจะคุกอะ
ปืนนี้เหมือนคิดซูเปอร์วีในพีบีป่ะกูไม่เคยเล่นว่ะ
เออ
ลองดูดิ
คลิปยังมีสเต็ปมากกว่าอีก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันปาดมาแล้ว
ไอแมวโดนแน่ไอแมวโดนแน่โดน
แต่ไม่มีทางหรอก
โน่ดูไว้ก็ได้ปะ
กูดูให้ได้
เดี๋ยวให้ซาลอสอยู่ไว้
เอ้ยมึง มันมาตัวเดียวนะของกูอะ
โอ้ย กลางกลาง
คอนโทรลเหรอวะ
เกมกูโดนน้ำแข็งมืด
เออมึงโดนให้เพื่อนเลยแต่อยู่มิดเยอะอยู่นะ
ตามนั้นเกมยิงคนเดียว
เนี่ยวะ
มันกลับไปเจ็ดโตะ
มองไม่ทันว่ะ
เช็ค
เราตัดกูต่อ
เช็คกันนั่นหน่อยดิ
โอ้
อ้าว
อ้าว
อะไรวะ
กูยิงเจ็บไปเฮียแล้วมัน
เหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ลาดจัด
ไปโดนไอหอยอิงอ่ะ ที่อยากหายไปกับตายสัตว์
ดับได้ดับได้
80
อิงเกาะใหญ่
ไม่แข่งกี่ตาวะตาเดียวเหรอ
ไม่มั้งละมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ถ้าทีมมันไม่โหดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะกูบอกเลยเราได้เจอมิดแน่มิดแอตติจูดอะ
อันเดียวแหละมันงานใหญ่
อยากเจอแม่งอยู่สักครั้ง
โอ้ลิ
มีแข่งศุกร์เสาร์ปะเนี่ย
ไม่เร็วเดี๋ยวดูเอา ที่แม่งยิงกล้องกูจริงๆไม่โดนเลย
สองตัว
เฮ้ยเจ็ดแม่เฟลว่ะไอ้เหี้ยนี้ แม่งยิงโดนกูบีไงบีไปไม่ชอบไอ้นี่
ดีเว้ย
บีบีบี
เอติ
อันนี้ยังไม่เข้ามั้งอ่ะหรอได้ปืนแฟนทอมบู เฮ้ยมันทำอะไรกับดักกูละ เข้าแล้ว
มีตัวหนึ่งกลางเจม
มีเออมีตัวหนึ่งกลาง
เฮ้ยอะ มีอีกนะมีอีกนะเป็นเสกเอาเสกดาวเลยน่าจะอีกตัว
เอ้ยสองตัวนี้อยู่นี่เว้ยสองตัวนี้อยู่นี่ล่าสุดอะ
กลางไซเฟอร์เหรอ
เออ เอปะบอมตกปะ
เข้าเอไปแล้ว อาจจะกลับบีเบตมา
บอมตกบอมตก
มันคงไม่เดินเอมาหรอกมั้งเหี้ย
กูเลี้ยงให้อยู่เอง
โอ้โหสีกู
เฮ้ย เฮ้ยเอาเกินไอ้เหี้ยเอากูไปใจเลือ
ยิงดี ดี
กู save score ไอ้สัตว์มา
กูก็งง อุ้ย
ได้แล้วเว้ย
10 ตาย 0เลย
เออ save score เว้ย
ใครเคยทำมาก่อนนะ
ลูกพี่กู
คิดแม่
ตำนาน
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ตำนานที่ไปเป็น pro player FIFA ไปแล้ว
หายแววตะ
ฟีฟ่า21คือ
ไปเล่นทั้งวันเลย
ซื้อมาเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวพวกกูต้องไหมนี่
เล่นกับพี่
อย่าบอกนะซาลอสจะมา standby PUBG <laughs> ไม่นะเราต้องให้เกียรติคนนั้นก่อน คนนั้นเขาสาดซ้อมบาเรียวคูณ6อยู่
อุ้ยเหี้ย
แม่งดักปะวะ
นี่มันไม่ค่อยชอบออกจากสโมกนะเว้ย
ตลาดกูมา
เออ
สองตัวอยู่นี่
เจอไม่เห็นนะ
โอ้เหี้ยซ้าย
ตลอดกูสกอร์
จบแล้วการ save score โดนสี
<laughs>
เออมันยิงไม่ได้มันชอบแอบมุมแบบเกรียนๆนะระวัง
อืม ไอ้นั่นมันไม่มีชื่อหรือกูบักวะ
ปักปักปัก
มัน มีทุกคน
บัก
อ๋อ
ตัวไหน
โอเมน
เบอร์เซอร์เกอร์
บาซักเกอร์เบอร์เกอร์
เออเบอร์เซอร์เกอร์
เดี๋ยวดีแล้ววันนี้เจอแบบไม่ตึงไอ้เหี้ยง่วงไอ้สัส
เคทนายมังกรว่ะไอ้เหี้ย กูยังเห็นนะระยะเนี่ย พิเศษมันถอยได้ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไปดีกว่า ถ้าแม่งอาจจะมาชุบมาเนี่ย
เฮ้ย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 มาใส่อย่างเงี้ยไม่ถูก
มัน ยิงธนูเป็นเหรอ
อยู่
ก็100 100
เดี๋ยวชุบดาว
เอาได้เกมบีลิงตัวหนึ่ง
มีวะเนาะ
ไม่ใช่บีลิงไอ้เหี้ยนั่นอ่ะเขาเรียกว่าเหี้ยอะไรบีไก่
ไอ้ลิงก์ไม่รู้อยู่อ่ะไม่เห็นอ่ะ
100อยู่ในบีอ่ะ เหี้ยนั่น100เอาเลย เอา
เอาเฮ้ยลูกพี่
ได้อยู่เจ็บหมดอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ก็จะหมดเลย
อยู่ตรงนั้นอ่ะตรงที่มึงเห็นอ่ะ ไอ้มึงอ้อมไปยิงบ้านมันได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิงไปโดนไฟปันดูธนูกูไปติดกลางอากาศ
มันอ้อมไปบ้าน
อยู่บ้านหมดเลย
เออ
ไม่เออด้วย
นี่เป็นตัวท้าย
เดินเลยไอ้เหี้ย
เชี่ยเมื่อกี้ไอ้ปันมึงปาไฟอะกูยิงไปโดนธนูไปโดนมึงอะ
โอ้ย
แล้วมันไปติดไฟมึงไงสัตว์แม่งค้างกลางอากาศเลย
โ
โอ้โหมึงนี่โคตรเทพไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูกดผิด แนวกดออกไปด้วย ของจริง
ยังไงวะ
แล้วปืนแฟนทอมมึงไปไหนแล้ววะ
ตัวกูอ่ะเอาไหม
อ๋อ
กูจะติดกับดักทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวพวกแม่งไม่เก่งเลย
ติดไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
เออ
ผิดให้เปลืองตังค์เลย
ติดยอมใจอ่ะ
โอ้ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยกันเลยเนาะเมื่อกี้
บอส
ยิงดู
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดกู transfer ไม่โดนไอ้เหี้ย80
ไม่ยังไม่เข้าไซเลยอ่ะ
มายิงมันเลยเดินยิงไปเลยไม่ต้องเล่นเพย์เจฟหรอก จะได้จบจบไอ้เหี้ย
ดูเซฟอัพไม่อยากให้
ไอ้เหี้ยคิดว่าตีอิงกู IQ 100เหรอนี่ เจอ IQ 50 <laughs> มันเข้าไปในบอมแล้วเข้าไปในบอมแล้ว
มันอยู่ด้านใน
ฮ่า
เฮ้ย
อิงเหรอ
อุ้ยเอ้าโอ้โหไอ้เชี่ยไอ้คิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ไม่ได้วินนึงใหญ่ไม่ได้วินนึง
เดินกลับมาละอ้าวไอ้เหี้ย
กับเอแตก โอ้ย
เจ็บนะเจ็บคู่อะ ไซเฟอร์ก็เจ็บไหมอะเอ้ยโซว่าว่าโซว่านะเดียวตายไป
กู
เฮ้ยบนเฮเว่นปะ
เออบนเฮเว่นมาปั่นสายไก่อะ
ไม่แน่ใจนะ
เหมือนเห็นแวบแวบหนึ่งเลยแวบเดียว
โอ้ยเหี้ย
เออ
ไม่ออกงี้ไม่ออก
จริงๆนะ
จะเป็นไซเฟอร์นะ
เอ้ยกูเห็นเป็นโอเมนวะเอาละ
ขาวๆไม่รู้แต่กูเห็นข้างบน
เจมส์ระวังสายไก่นะสายไก่เนี่ยเออใช่เราเป็นโอเมนด้วย
เออโอเวนโอเวน
มี
ไอ้อีกตัวหนึ่งเจ็บ ใต้บันไดหนึ่ง ว่าใต้บันได
หมด
ไอ้เคียวะ
อย่า
จะอยู่แถวๆนั้นละปัน
โอ้เหี้ยติ๋มตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
ขวาใกล้
เออเฮีย เออไอ้เฮียจะสอง
เฮ้ยมันลงเท่าไหร่วะ
ไอ้โซว่านี่แข็งเก่งจัง
เหี้ย
ออฟอยู่ขวา
ให้ดับให้หน่อย ไอ้เหี้ยกูขายคืนให้มึงได้ด้วยเหรอวะเอาวันดาวมาดิ
ขายได้ด้วยเหรอ
ขายได้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
เออมันปรับใหม่เว้ยมันขายคืนให้ไอ้นั่นได้คนที่ drop อ่ะ อันนี้เดี๋ยวกูลองขายเดี๋ยวกูลองขายคืนให้ดูเห็นนะ
เออดีเหมือนกันว่ะ เออจริงด้วย
เฮ้ยเย็ดแม่งเฟี้ยว
มานะ
สวย ธนูมึงมั่ว
เฮ้ยเขาเล็งมาโอกาสดี
ไม่ถ้ามันไม่คลิกเด้งอะได้แหละ แต่เดี๋ยวมันคลิกเด้ง
มันติงตองไง
พัน A short เว้ย
ล็อกให้อยู่
เฮ้ยมันเก็บมีตัว B short ตัวนึงมั้งเปลี่ยนปืนเลยมึงเปลี่ยนปืนมาแมว
มีใกล้ปะบูดี้
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ใกล้ใกล้ลอง
ใช่มันแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมึงจะเทรดกันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมีอะไรอิงมันอยู่บีเอง
อืม
ได้สกินได้ปะ ก็ขอเดินไปยิงเลย
งั้นกูหรือว่าเรื่องนี้เก็บไปเล่าร้านเหล้าเหรอผมแม่งจะพีคอยู่เนี่ย
เก็บไว้ก็ได้ไหมกูไม่รีบหรอกเว้ย
ไอ้เหี้ยเสียง มันดังไม่มีเวลาแล้วไอ้แมว
ไม่มึงก็เล่าก่อนไปไง แต่กูบอกเลยนะน้าวแม่งคือแบบที่สุดว่ะไอ้เหี้ยอันเนี้ย
ไม่รู้เป็นเรื่องตลกหรือเป็นเรื่องเล่าเลยไอ้เหี้ยมึงเล่าแล้วตื่นเต้นเลย
ไม่ พวกมึงตลกไอ้เหี้ยแต่กูไม่ตลก
มันไม่ตายวะ
บิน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 นิโน่
สวยเพื่อนขอบใจมาก
โหกลางอากาศไปนะ
อย่า
ยิงหมดเลย อะ
One enemy remaining.
เฮ้ย
เป็นไง
ตาย
ซีอิง
หมดแล้วไอ้เหี้ยอีกหมด
หมดเลยเหรอวะ
เป็นไง
แล้วไอ้สัตว์
เป็นไง
ไม่เหลือแล้ว ไก่ชอบเนาะ โอ้โหเอาหมดไออิงเอาหมด
ชอบชอบชอบ
ไออิงเหมาไออิงเหมา
ไอ้สัตว์ยิงไปไม่กะโดนไอ้เหี้ยโดนหมด
โดน3เลยเมื่อกี้ธนูอ่ะ
เออตายสามเลย
เกือบเอ็ด
โดนสี่ตัว แต่ตายสาม
เสกมันไม่ได้ชุบใครเลย
ใครวางบอม
แม่งจะเอาออกมาวัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยออกมา
เดี๋ยวมาเนี้ย
หมดแล้วไป
เฮ้ยเอ้ยไซเฟอร์จะมาไซเฟอร์จะมา
A สองตัว A สองตัวเว้ย
ไป
ขวาตัวซ้ายตัวมั้ง
ของกูเคลียร์เอ้ย
ไอ้แมว
เดี๋ยวกู
หมดแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว
ทีเมท
ไอ้เหี้ยวันดาวมังกร
ทีเมทนี่คือยิงคนละตัวหรือว่าไม่ตายวะ
ใช่
อ๋อ
ยิงคนละตัว
จริงๆมันบางทีก็ไม่ตายนะบางทีกูไม่ได้ยิงแต่ทีมเอกอะ
อ้าว
มันงงๆเว้ย
สรุปทีมเอ็ดมันยังไงวะคือ
แต่ทีเอ็มมันคือยิงคนละตัวเลยถูกแล้ว
อ๋อ
เหรอ
เมื่อกี้เรายิงคนละตัวโน่ได้ยิงไหมล่ะ
ยิงแต่ตอนนั้นมันเหมือนแบบมันมีสี่บางทีมกูอะ
มีหกเปล่า แม่งฉุบขึ้นมา
ไม่แบบหลุด เออ
ทีมโนหลุดไง
เออช่างแม่งเถอะ
ไม่ชุบไม่ชุบนะเว้ยเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเราอื่นเออช่างแม่งเหอะไอสัตว์
อ๋อ
เล่นเร็ว
เฮ้ยกูว่าเกมนี้แม่งได้เหรอวินนี้
อิงไปกลางไกลเลยกูกลางกลางให้
บี ไหนดูประสิทธิภาพลูกทีมกูหน่อยดิ มึงรอมันเข้าผ่านเลยมึงรอมันผ่านเลย
แต่มันแบบมันไม่ไปไหนเลยนะ
เข้ากลางเลย
เอ้ยไอซารอสได้ฟรีเนี่ยมือแตก บอกเลย
ซ้ายตัวมั้งเออ
ไอ้ยิงรอเข้าเลย มันจะมีทางยิงได้อยู่อะไม่ใช่ทางไอ้นี่ดิ
อิง
หัน
เฮ้ยนี่ไงนี่ข้างหลังมึง
กลางอิง
เฮ้ย โอ้โห
One enemy remaining.
โอ้โห
ไว้
อะไรเนี่ย
ไอเจตัวเนี้ยน่ากลัวสุดๆไปเลยว่ะ
Last round in the half.
ทีมมันกำลังจริงจังอยู่เมื่อกี้เกือบชนะละ
เออ
ในหน้ามันกูต้องตีเนี่ยว่ะเพื่อนนั่นเหรอ
ออฟสามเหมือนเดิมด้วย แบบเมื่อวานนะ
เลย drop มาดิไอ้กู
ไอ้นี่เราทายยัง
เราท้ายแล้ว
ออฟสามเลย
ออฟห้าเลย
สามทิศสามทาง
วางเลยออฟห้าไปเลยบอมกูเว้ย
ได้เลย
วิ่งปัน
เอ้า
ปันกูร่วง
มีตัวหนึ่งนะโอเมนตัวหนึ่ง
เอ้ยโอเมนวาร์ปว่ะ ไอ้ยกูเห็นตัวนึงแถวควันแถวควัน
ไอ้ต้องกูตัวหนึ่ง
เฮ้ยใกล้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 เอช็อตใกล้
One enemy remaining.
หมดแล้วล่ะ อยู่กับกูล่าสุดอยู่กับกูล่าสุด
น่าจะแถวเอ โอเคโอเค
อยู่ประมาณบีลิงเออ
เฮ้ย
แม่หัวแดนเลยซาด
นี่ใครเป็นผู้ชมวะ
Switching sides.
อ๋อไปกี่คนตายใช่ไหม
Match point.
โอ้เป็นสเปกเตอร์ แต่สองลูกลุย
เนี่ยเจอ Made in China ไอสัตว์
อินใช่นะ
ไอ้เหี้ยยืนวัดจุด
โอ้เพื่อนโดนตีมัน ถอดอีกตัวหนึ่งโอเมน
โอเมนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ก็อยู่สองสามสองตัวมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเกมเปลี่ยนไอ้อิงเอาไอ้นี่ได้
ทำประตูแบบรัวๆ
เราให้เจมเล่นคนเดียวเดี๋ยวกูช่วย
หมดไซส์
ไปละ
เออมึงเนียนไปมึงเนียนไอ้อิงตอนกลับแล้วมั้งรอก่อนรอข้างบนหนึ่ง รอเลยเดี๋ยวมันต้องเอาไอ้เจม
กูเข้าช็อตนะ
เอา
บอมตก
อุ้ยวินนี้เสียไปข้างบนสอง
Last player standing.
ซ้ายหนึ่งวะเมื่อกี้ยิงกูว่าวใช่ปะ
ให้มันเข้าไปใต้เบนละ
ทำไมกูยิงไม่โดนวะไอ้เหี้ย
ล่าสุดโอเมนช็อตเลย
อ้าไม่พีคไอ้เหี้ย
Enemy remaining.
จะอยู่ไกล
รอก่อนแล้วกัน ให้มาสักวินหนึ่งดีไว้ย เอดีดี
อะไร
30 seconds left.
ติดไม่ได้ไอ้สัตว์
ติดที่พื้น
กูเสียวยาวมากเลยนะเว้ย
ๆ20 วิ
โอ้น่าจะเข้าวอร์มแหละ เล่นเบนหน่อยนะ
ประตูพังนะ
กูว่าอยู่ซ้าย
พังวะ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันไอ้สัตว์
10 seconds left.
โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูเหม่อพอดีเลย
ได้ผลนะ
เสร็จแล้วเหรอวะ
เออคือการแข่งที่ตึงที่สุด
เมื่อกี้กูไปเดินเล่นอ่ะ